มาแรงกว่าที่คิดกับสายค่ายดัง เปิดตัวรถใหม่ที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดในงาน Motor Expo 2025 EP 1 บอกเลยว่าค่ายใหญ่ปล่อยของกันแบบไม่เกรงใจใครสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเวลาไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆเนี่ยไม่ต้องเสียดายไปครับ เพราะวันนี้ Motofiix จัดไฮไลท์มาฝากพร้อมบรรยากาศภายในงานแบบจัดเต็ม มาเริ่มกันที่ Zontes กันก่อนครับผม ที่ได้นำ Zontes 703F ที่ได้เรียกว่าเป็น Adventure Class กลางรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามอง มาพร้อมเครื่องยนต์ 3 สูบเรียง 699 ซีซีให้พลังสูงสุดถึง 96 แรงม้า มาพร้อมระบบไฟฟ้าเต็มระบบกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังมาพร้อมครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ Zontes ได้พามาเรียกน้ำย่อยให้อยากกันก่อน ส่วนเรื่องราคาเปิดตัวก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ต่อมาค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Honda นะครับ ได้นำรถมาเปิดตัวกันถึง 4 โมเดล ไม่ว่าจะเป็น CB 1300 Super 4 Final Edition ซึ่งทาง Honda นะครับ หยิบตำนาน Naked ยุค 90 กลับมาปิดฉากอย่างสวยงามกับ Final Edition ครับผม มีทั้งรุ่นไฟกลมที่มีค่าตัวอยู่ที่ 575,000 บาท และรุ่น Half Fairing ที่มีค่าตัวอยู่ที่ 600,000 บาทถ้วนครับ คันที่ 2 Gold Wing รุ่นฉลอง 50 ปี ที่สุดของ touring ระดับเรือธงกับเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ 50 ปี ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นโซฟาเคลื่อนที่ มาพร้อมสีทองเงินสุดพรีเมียม ที่มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,395,000 บาท ต่อมาคันที่ 3 กับ Transalp XL 750 เปิดตัวหน้าใหม่สุดดุดัน มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบ 755 ซีซี แถมคันเร่งไฟฟ้าและจอสี TFT 5 นิ้ว LED เต็มระบบในราคาเปิดตัวอยู่ที่ 394,000 บาท และคันสุดท้าย Africa Twin 1,100 พร้อมอัปเดตใหม่กับเครื่องยนต์ 1,084 ซีซี อัดมาให้กว่า 100 แรงม้าในราคาเปิดตัวที่ 569,000 บาท เปิดมาพร้อมกับ Africa Twin 1,100 Adventure Sport มาพร้อมกับเกียร์ DCT ใช้งานในทั้งทางดำและทางฝุ่น ในราคาเปิดตัวอยู่ที่ 79,000 บาท ต่อมากับค่ายสายพันธุ์สปอร์ตอย่าง Yamaha ก็ได้นำ Tenere 700 โฉมใหม่มาเปิดตัว มากับเครื่องยนต์ Cross Plane 2 สูบ 689 ซีซี คันเร่งไฟฟ้า หน้าจอใหม่ TFT แบบสีขนาด 5 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อผ่านแอป Yamaha Y Connect และยังมีมาให้เลือกกันถึง 3 สี กับราคาเปิดตัวที่ 459,000 บาท และอีกคันหนึ่งนะครับของค่าย Yamaha ที่ได้รับความสนใจไม่ใช่น้อยอย่าง Yamaha R9 ที่เปิดตัวมาพร้อมกับราคาที่เร้าใจพอสมควรที่ 495,000 บาท ซึ่งถือว่าราคานี้นะครับต่ำกว่าคู่แข่งในสายซูเปอร์สปอร์ตของค่ายอื่นพอสมควรครับสำหรับใครนะครับที่อยากยลโฉมตัวจริงเนี่ยก็สามารถมาดูกันได้เลยที่บูธ Yamaha และนี่คือ 3 ค่ายดังที่เปิดตัวรถใหม่ที่มาแรงที่สุดในงาน Motor Expo 2025 ปีนี้ คันไหนที่คุณเล็งไว้หรือถูกใจที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากไปสัมผัสบรรยากาศจริง สามารถเข้าไปร่วมงานได้เลยนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ครับผม และสามารถติดตามข่าวสารสเปครถเปิดตัวใหม่ได้ที่เว็บไซต์ Motofiix Thailand ครับ